สวัสดีครับ ติดตั้งลูกลอยอัตโนมัติ ติดตั้งได้ไม่กี่วัน สมองมันแล่นปี๊ดอีกแล้ว อันนี้ทำไว้ง่ายๆ ใช้ท่อ PVC ทีนี้มาคิดได้ว่า ลูกลอยควบคุมน้ำอัตโนมัติเนี่ยมันอยู่ในกระถาง ถ้าใครเผลอมันดึงกระถางออก อย่างเนี้ย ก็จะหักเสียหาย เลยคิดใหม่ทำใหม่ นะครับ ก็ สั่งซื้อ สายน้ำดี ท่อแข็งดัดได้ แบบนี้จะง่ายกว่าเยอะเลยทีนี้ เวลาเราจะเอากระถางออกเราก็ งอ สายน้ำดีนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาดัดแปลงกันใหม่ อันนี้ทำเขาก่อนไม่ได้อัดกาว นะเคาะออกได้เลย ปิดวาล์วน้ำก่อนครับ สวมไว้เฉยๆเกินจัง อันนี้เอาออกไปเลย หมุนเกลียวใน ต่อตรงนี้เอาออก ตัวนี้เป็นเกลียวใน อันนี้เกลียวในงั้นต้องหาตัวพิเศษมา ใช้เกลียวสองด้านคือเกลียวเปเปอร์ ดัดแปลงง่ายๆครับ ทำไม่ยาก อันนี้เกลียวไม่ต้องใช้เทป เพราะมียางซับกันซึมอยู่ ทางหัวด้านนี้ <coughs> ตรงนี้ต้องขันแน่นหน่อย อย่ามากจน ชำรุดเสียหาย ส่วนหัวนี้ก็เชื่อมต่อกับ ลูกลอยอัตโนมัติมียางซับอยู่นะครับ ขันลูกลอยเข้ากับ หัวของสายน้ำดี ลองแค่นี้ก่อนแล้วก็ดัดให้มันลง พอดีกับ ถังน้ำนี่อันนี้จะ เอาระดับน้ำสูงขนาดไหนก็เราสามารถดัด ได้ทันที อันนี้จะ ลูกลอยทำงานก็คงจะอยู่ระดับนี้ เพราะนั้นดัดให้มันถึง ระดับนี้ ลองดูนะครับ เปิดวาล์วเลยครับ นี่น้ำเข้าแล้ว น้ำเข้าแล้ว เมื่อน้ำลดระดับลงก็ลูกลอยจะเปิด น้ำก็จะไหล อันนี้จะโยกแกว่งไปแกว่งมาหน่อย โอเคทำงานแล้วน้ำก็อยู่ในระดับ ที่เราต้องการ อยากให้มันสวยๆหน่อยนะครับ ทำไมต้องใช้ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวถ้ามีฝาปิด ก็จะใช้ฝาปิดได้นะครับโดยปิดวาล์ว ตัวในแล้วก็เอาฝาปิดแล้วยก ลูกลอยนี้ขึ้นเทิมบนฝา ก็โอเคนะครับถือว่า ไปอีก ระดับหนึ่งไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ก็สามารถดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับตามความสามารถของเราที่เราคิด จะ ดัดแปลง การต่อน้ำอัตโนมัติ สำเร็จ แล้วนะครับ